สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field อีกครั้งนะครับ ก็ขออภัยด้วยที่ช่วงนี้หายไปนิดนึง แต่วันนี้กลับมาแล้วนะครับ มาคุยกันหลังเกมที่นิวคาสเซิลของเราเนี่ยเจอกับเชลซี วันนี้นะครับบรรยากาศในเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ย คือทุกอย่างที่ แฟนบอลนิวคาสเซิลฝันถึงนะครับ นาทีแรกเนี่ยยังไม่ทันผ่านไปดีเลยเนี่ยซานโดโตนาลีก็ยิงให้เราออกนำแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ ก่อนที่เกมเนี่ยจะเปลี่ยนโมเมนตัมโดยสิ้นเชิงหลังใบแดงของนิโคลัสแจ็กสัน นาทีที่ สามสิบห้า จากนั้นเป็นเกมที่ทั้งกดดันและทั้งเหนื่อยใจ โดยเฉพาะในครึ่งหลังนะครับที่เชลซีเนี่ยเหมือนจะเป็นฝ่ายที่มีตัวมากกว่า แต่สุดท้ายเนี่ยบรูโน่ก็ปลดล็อกทุกอย่างด้วยการยิงฉลับช่วงทดเวลาเจ็บ ทำให้เราเนี่ยเก็บ สาม แต้มสำคัญขยับขึ้นเป็นที่ สาม ของตาราง และเข้าใกล้แชมเปี้ยนส์ลีกเก้านะครับประตูของบรูโน่เนี่ย เหมือนจะจุดระเบิดให้แฟนๆได้ปลดปล่อยเสียงร้อง Is this the way to Barcelona Bayern Munich ดังสนั่นทั่วกาลเกตท่ามกลางความหวังอันชัดเจนว่าเราเนี่ยอาจจะได้กลับไปเวทียุโรปอีกครั้งแค่อีกหนึ่งชัยชนะเท่านั้นเองนะครับแต่นอกจากเหนือชัยชนะเนี่ยยังมีเรื่องที่ต้องจับตาต่อจากเกมนี้โดยเฉพาะสถานการณ์ของนักเตะบาดเจ็บเนี่ยโดยเฉพาะเอ็ดดี้ฮาวได้ออกมาอัปเดตว่าทั้งโจวิลล็อกและเคเรนคีเรนทิปเปียเนี่ย อาจจะไม่ได้กลับมาช่วยทีมในสองเกมสุดท้ายของฤดูกาล ฮาวกล่าวว่าเราคิดว่ามันไม่ใช่อาการที่รุนแรงนะครับแต่ด้วยระยะเวลาที่เหลืออยู่แค่นี้เนี่ยฮาวไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าพวกเราเนี่ยจะใช้พวกเขาได้อีกทีหรือเปล่าวิลล็อกนะครับมีอาการบาดเจ็บที่ต้นขาส่วนทริปเปียร์เนี่ยก็เจ็บน่องทั้งสองคนเนี่ยพลาดเกมกับเชลซีและจากที่ฮาวพูดเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้เสี่ยงใช้งานพวกเขาเลย หลังจากสถานการณ์ลุ้นพื้นที่ยุโรปถูกตัดสินก่อนเกมสุดท้ายแน่นอนนะครับว่าแฟนบอลเนี่ยบางส่วนก็เริ่มคิดไกลกว่านั้นแล้วถึงตลาดซื้อขายที่กำลังจะมาถึงและเอ็ดดี้ฮาวนะครับก็ไม่ได้หลบเลี่ยงประเด็นนี้แต่อย่างไรเขาบอกกับนักข่าวว่าเราเนี่ยมีการพูดคุยภายในกันแล้วว่าทีมต้องเตรียมตัวให้พร้อมถ้าเราจะได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งเนี่ยมันต้องมีการเสริมทัพแน่นอนแปลว่าฤดูกาลหน้านะครับเรานอกจากเป้าหมายในลีกแล้วเนี่ยเราอาจจะได้เห็นทีมของฮาวที่มีลุคใหม่พร้อมนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมศักยภาพให้พอแข่งขันในหลายรายการได้อย่างแท้จริงหันกลับมาที่เกมกันต่อนะครับหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนั้นนี้เนี่ยคือการที่เชลซีเสียคนจากใบแดงของแจ็คสันแฟนๆที่นั่งอยู่รอบสนามในตอนนั้นนะครับรู้ได้เลยว่ามันคือโอกาสสำคัญของนิวคาสเซิลของเราและนิวคาสเซิลเองเนี่ยก็จัดการเกมด้วยความนิ่งเฉียบคมและมีระเบียบแม้จะเจอแรงกดดันช่วงครึ่งหลังก็ตามนิกโป๊ปนะครับวันนี้ ก็เซฟสำคัญหลายครั้ง โดยเฉพาะจังหวะยิงของคูคาเร และลูวันเล่จากเอนโซ เฟร์นันเดสเนี่ยถ้าไม่มีเขาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สามแต้มนี้ไปเลยก็ได้ เทคนิคของแอนดี้ฮาวนะครับในเกมนี้ก็สมควรได้รับคำชม เขากลับมาใช้หลังสามอีกครั้งโดยมีแดนเบิร์นตามประกบโคลพาเมอร์แทบจะทุกจังหวะ และเมื่อเกมเปลี่ยนไปเนี่ยในครึ่งหลังเนี่ยก็กล้าเปลี่ยนกลับไปใช้ สี่ สาม สาม โดยให้ลูอิสไมลี่ลงมาช่วยแดนกลาง และสุดท้ายนะครับเสียงเชียร์ในสนามเนี่ยคือพลังสำคัญแฟนๆมาถึงเกมก่อน สิบโมงเช้านะครับบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก และเมื่อโทนาลี่ยิงได้ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยสนามแทบระเบิดเลยพุ่นจริงเชลซีเองนะครับก็พยายามเหน็บแนมก่อนเกมว่าเตะตอนเที่ยงเนี่ยจะทำให้สนามไม่ได้น่ากลัวเหมือนกลางคืนแต่พวกเขาคงไม่ได้คาดว่าจะโดนเสียงโห่เสียงเชียร์และเสียงแรงกดดันใส่ตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมเหมือนแบบนี้นะครับและแม้ช่วงท้ายเนี่ยเชลซีจะพยายามกดดันเราแบบสุดๆจนแฟนต้นเครียดจนแทบไม่มีเล็บให้กัดเลยนะครับแต่ทันทีที่ลูกยิงของบรูโน่พุ่งเสียบตะข่ายเข้าไปเนี่ยทุกอย่างก็ระเบิดออกมากลายเป็นค่ำคืนแห่งความหวังใหม่ของชาวจอร์ดี้อย่างแท้จริงสองเกมสุดท้ายที่เราอยู่นะครับปลายทางของเราเนี่ยก็คือเวทียุโรปอีกครั้งและนั่นก็คือทั้งหมดจากค่ำคืนนี้นะครับที่เซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยค่ำคืนที่นิวคาสเซิลก้าวอีกหนึ่งก้าวสำคัญสู่เวทีที่พวกเรารอคอย ค่ำคืนที่บรูโน่เนี่ยสมบทฮีโร่ส่งแฟนแฟนกลับบ้านด้วยรอยยิ้มนะครับค่ำคืนที่ซานโดรโทนาลีเนี่ยประกาศศักดากลางไทน์ไซด์และค่ำคืนที่แม้จะไม่มีทริปปี้หรือโจวิลล็อกเนี่ยทีมของเอ็ดดี้ฮาวก็ยังยืนหยัดสู้กับหนึ่งในสโมสรที่ลงทุนมากที่สุดในโลกได้อย่างมั่นใจตอนนี้นะครับเราอยู่ในอันดับสามของตารางเหลือแค่สองนัดสุดท้ายเท่านั้นที่จะไปเจอกับอาร์เซนอลและก็เอเวอร์ตันทุกอย่างอยู่ในมือเราแล้วครับแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยอยู่ในแค่เอื้อมมือและหากใครสักคนเนี่ยยังสงสัยว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยสมควรอยู่ในจุดนี้หรือไม่บทพิสูจน์มันกำลังถูกเขียนทีละบรรทัดทีละแมตช์นะครับ และคืนนี้มันชัดเจนเหลือเกินว่าใช่ เราเนี่ยสมควรอยู่ในจุดนี้จริงๆ แล้วพบกันในเกมหน้านะครับความฝันที่ยังไม่จบสำหรับเรา Geordie Boys are taking over Champions League awaits for me นะครับแล้วพี่พี่น้องๆเพื่อนๆคิดว่าเกมนี้เป็นยังไงเนี่ยฝากข้อความไว้ได้ข้างใต้นี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาคุยกัน Let's go Phew.